แล้วเหรอดูซิกับข้าวหนูเยอะจังเลยเนี่ย มีทั้งไส้หมูทอดมีทั้ง หมูทอดมีทั้งไส้เนี่ยโอ้โหมีทั้งกระดูกอ่อนซี่โครงอร่อยมากเลยเป็นกะละมัง เป็นชามอย่างเงี้ยจะกินไหนหวาดไหวอ่ะ เห็นไหมโอ้โห หิวเหรอ โอ้โอ้นะร้อง หิวเหรอ ทองแดงหิวแล้วเหรอ โอ้ยกับข้าวทองแดงก็อร่อยมากเลยเนาะ กับข้าวหนูก็อร่อยมากเลยเนาะเดี๋ยวคนก่อนนะเมื่อกี้ปรุง น้ำปลาด้วยกลัวหนูจืดน่ะโอ้โหเยอะจังเลย กินแล้วอ้วนตายแล้วมั้งหนูเนี่ย แบ่งเพื่อนด้วยนะ เดี๋ยวไปเทใส่ มานี่ มานี่เร็วตามมาเร็ว เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ก่อนใจเย็นเย็น อะไรกินเลย ไม่ใช่ได้มาอยู่ด้วยแล้วได้กินดีแล้วขี้เลือกอีกนะเดี๋ยวต้องหาขี้ให้กินเลยนะถ้าขี้เลือกอ่ะ จากไปคุยของตาย กินน่ะมาอยู่ดีกินดีแล้วจะมาเลือกกินอีกนี่เดี๋ยวต้องหาขี้ให้กินนะ อย่าขี้เลือกเด็ดขาด ถ้าขี้เลือกนี่เดี๋ยวจะให้กลับไปอดเหมือนเดิมนะ กินเลย ไปหานี่ อร่อยเปล่า อร่อยไหม อร่อยไหมเอ่ยทองแดงอร่อยไหมหมูเห็ดเป็ดไก่ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ไม่ต้องเรื่องมากเหมือนกันนี่แหละโอ้ อร่อยไหม แบ่งให้เพื่อนทองแดงมั่งเนาะ สงสารเพื่อนทองแดง ตัวเองตัวเดียวก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้ว ยังจะพาเพื่อนมาฝากท้องอีกฮะ มานี่ เร็ว มา มาคนเดียว ไปมาเอาเพื่อนมาอีกคนนึง มาฝากท้องด้วย โอ้โหแสบจริงๆเลย มานี่มา มา มานอนได้มานอนได้นอนดีใต้ท้องรถน่ะจะไปนอนทำไมมาเลยมากินข้าวมานี่นี่มานี่มา มา เร็ว มากินข้าวมานี่ มา ไอตู ชื่อไอตูเหรอเราเนี่ยฮะ มานี่มา มากินข้าวนี่เร็วมาเร็วมาเร็ว ไอ้ทองแดงพาเพื่อนมาอีกคน หาเรื่องมาให้เดือดร้อนอีกคนละ ตัวเองมาคนเดียวไม่ว่าพาเพื่อนมาฝากท้องอีกคน มากินเลย มานี่ มากินเลย มากินดิกินเลย เดี๋ยวไปดูทองแดงที่ของทองแดงกินไปถึงไหนละ เป็นไง อร่อยไหม อ้วกแตกอ้วกแตนเลยไหมโอ้โหยังไม่ถึงไหนเลยนี่ โอ้โห อร่อยจังเลยเนาะทองแดงเนาะ เพื่อนทองแดงก็กินอยู่โน่นน่ะ อ้วนตายแล้วทองแดง ทองแดงอ้วนตายแล้ว อ้วนตายแล้วทำไงดีเนาะอ้วนตายแล้ว อร่อยอร่อยใหญ่เลยมีทั้งไส้หมู ซี่โครงหมู กระดูกอ่อน สารพัด ข้าไปกินที่นู่นทำไมไม่กินอยู่ในจานมานี่เร็ว มานี่มากินอยู่ในจานเลยนะไอ้ตู มาเร็วใครตั้งชื่อให้ ว่าตูเนี่ยฮะ โอ้คาบออกมาทำไมล่ะเนี่ย ไปกินอยู่ที่จานที่ไปเร็ว ไปกินอยู่ที่จานน่ะ มาเร็วกลับมานี่มา สองตัวแล้วทำไงดีเนี่ย โอ้ของทองแดงใกล้จะหมดแล้ว เดี๋ยวทองแดงไปต่อของไอ้ตู่แน่เลยเนี่ย โอ้กินเยอะจังเลยทองแดงกินไม่อิ่มไปต่อจานโน้นเลยนะจานโน้นน่ะ